สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาในช่องของชีวะอีกครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมาในคลิปที่หลายคนถามหา แล้วก็คงจะรออยู่ หรือเปล่าว่าได้เรื่อง how to Sage นะคะ หรือวิธีการเล่นอาชีพ Sage นั่นเอง ปัจจุบันนะคะ endwalker นั้นมีอาชีพ Healer อยู่ทั้งหมด 4 อาชีพ โดยแบ่งออกเป็น 2 สาย คือ Healer สายเติมเลือดกับ Healer ใส่เกราะป้องกันนะคะ อาชีพ Sage เนี่ยเป็นหนึ่งใน Healer ประเภทใส่เกราะนะคะ เน้นใส่เกราะป้องกัน damage มากกว่าการเติมเลือด แต่ไม่ได้แปลว่าลงดันไม่ได้นะ โดยมีเพื่อนร่วมสายอาชีพหลักๆ คือ Scholar ที่เป็นนักใส่เกราะเช่นกันนะคะ แต่ว่าคลิปนี้วันนี้เนี่ยเราจะไม่พูดถึง Fairy นะคะ เพราะว่าเราจะพูดถึงแต่กันดั้มค่ะ ปิ้วๆสำหรับไกด์อาชีพนี้นะคะ จะเป็นการอธิบายกลุ่ม skill ขั้นพื้นฐานของอาชีพ Sage เพื่อให้ผู้เล่นที่เพิ่งปลดล็อกอาชีพออกมาแบบใหม่แกะกล่องเลยเนี่ย brand new นะคะ ได้เข้าใจการทำงานของ skill เป็นหลักนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกิมมิคหลักของอาชีพ Sage กันก่อนนะคะ อาชีพ Sage นั้นนะคะ มาพร้อมกับ skill action ที่เรียกว่า Cardia มีหน้าตาแบบนี้สีเขียวๆ skill นี้นะคะเป็นการจับคู่เรากับผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะคะ เหมือนเป็นการต่อสายแลนเข้าหากันอะทุกครั้งที่เราทำ damage นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ย เอฟเฟกของ skill Cardia เนี่ยจะทำให้ผู้ที่เราต่อสายแลนเข้ากับเขาเนี่ยได้รับ heal 170 potency ราวๆ 4,500 แต่ว่าถ้าติด cri ก็ 7,000 นะคะ ตัวเลขอ้างอิงอาจจะเปลี่ยนไปตามเลเวลของตัวละครนะ ดังนั้นก็จำไว้ว่าเวลาเล่นอาชีพ Sage อย่าลืมยิงด้วย แล้วก็คุณผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นได้นะคะ ว่าเรามี skill ท่าสีเขียวๆอีกท่าหนึ่งเรียกว่าโซเทเรียนะคะ ท่านี้นะคะเวลากดจะทำให้ผลลัพธ์การ heal ของคาเดียเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 70% จำนวน 4 ครั้งของการโจมตีนะคะ คือยิงโดสิตปิ้ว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 จบ 4 ครั้งจะอยู่ในผลลัพธ์ของโซเทเรียนะ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะได้ราวๆ 7,500 แต่ว่าถ้าติด cri ก็อาจจะได้ 12,000 แล้วแต่ดวงชะตาของผู้เล่นที่จะนำพาไปนะคะ ก็สำหรับส่วนนี้ก็จะจบและเรื่องจับคู่สายแลนที่เป็นกิมมิคของอาชีพ Sage อาชีพอื่นก็มี ลำดับต่อมานะคะจะมาดูเรื่องของการโจมตีในอาชีพ Sage ก่อนนะคะ skill การโจมตีของอาชีพนี้เนี่ยมีทั้งหมด 5 ท่าหลักนะคะ คือ Dyskrasia Pegma Toxicon Numa แล้วก็ Dosis อ่ะ ไม่ต้องไปสนใจ เรามาดูทีละอย่าง มาดูท่าโจมตีหมู่ก่อนนะคะสำหรับท่าโจมตีหมู่เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ท่า ท่าแรกเนี่ยคือ Dyskrasia นะคะ Dyskrasia เนี่ยเป็นท่าโจมตีแบบ instant นะคะ ยิงเลเซอร์ลงมาจากฟ้า สามารถเดินไปยิงไปได้นะคะ damage อยู่ที่ 170 potency หรือราวๆ 6,000 นะคะ อันนี้ก็คือเป็นท่าที่ใช้ทั่วไปใน dungeon เนาะ ก็เจอมอนหมู่ก็ยิง Dyskrasia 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 ยิงเลเซอร์ไปปิ้ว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 เรื่อยๆนะคะ โอเค ท่าต่อมา Pegma นะคะ Pegma จะมีให้สูงสุดที่2 stack นะคะ เป็น instant เช่นกัน คือเดินไปยิงไปได้ แต่จะต้องโจมตีในระยะที่ใกล้ monster พอสมควร หากยืนไกลออกมานะคะ จะยิงไม่ออกนะคะ ก็ damage อันเนี้ยบอกเลยว่าแรงจัด เอาไปเลย 600 potency หรือประมาณ 20,000 ท่าต่อมานะคะ Toxicon การทำ damage ของท่านี้ก็คือไอตัวที่โดนท่านี้หน้าสุดในสนาม ไอตัวที่อยู่หน้าสุดเนี่ยจะโดนไปเลย 330 potency ซึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 อ่ะ ในขณะที่ตัวถัดไปนะคะ ด้านหลังออกไปเนี่ย เขาจะโดน damage potency เนี่ยลดลงจาก 10,000 50% ก็ประมาณ 5,000 นะเนาะ ซึ่ง Toxicon เนี่ยเป็นท่าโจมตีแบบ instant ใช้เพชรม่วงในการยิง ในส่วนของเพชรม่วงนะคะ เดี๋ยวชีวะจะมาขยายความในหัวข้อถัดไป ก็อดใจรอก่อนแล้วก็เก็บไว้ว่าติดเรื่องเพชรม่วงไว้เรื่องหนึ่ง ท่าสุดท้ายนะคะ ชื่อว่านูมา ท่านี้นะคะเป็นท่าโจมตีหมู่ทำ damage คล้ายๆกับ Toxicon คือตัวหน้าเนี่ยโดน damage 330 potency ส่วน monster ตัวหลังลงไปเนี่ยจะลดลงไป 40% ข้อดีของนูมานะคะ คือพอยิงออกไปแล้วเนี่ยได้ heal หมู่กลับมาด้วย 600 potency อันนี้คือ potency ของ heal นะ ซึ่งจะได้ประมาณ 10,000 รัศมีนะคะ 20 ยาม คือ 20 ตัวลาลาเฟล ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อ่ะ ก็จำไว้ว่านูมายิงแล้วก็ได้ heal ด้วย เป็นท่าเดียวนะคะ ที่ยิงแล้วได้ heal นอกจากอีกไอคาเดียข้างบนนะ อันนี้คือได้หมู่ โอเคนะ ต่อมานะคะ คือท่าโจมตีเดี่ยวหลักของอาชีพนี้เลย มีอันเดียวยืนพื้นคือ Dosis ท่านี้นะคะต้องยืนเฉยๆเพื่อร่าย เป็นท่าร่ายท่าเดียวที่มีอยู่ในอาชีพนี้สำหรับการโจมตีนะ จัดไปเลย 330 potency หรืออยู่ที่ 10,000 นะคะ damage โดยอาชีพ Sage นี้เนี่ยจะมีท่าประเภท damage over time หรือที่เรียกง่ายๆว่า dot ด้วย วิธีการแปะ dot นะคะ จะทำได้โดยการกดท่า Eukrasia ตามด้วย Dosis ออกมาเป็น Eukrasia Dosis ค่ะ ใช่แล้วฟังไม่ผิด Eukrasia Dosis ออกมาเป็น Eukrasia Dosis ค่ะ ใช่ค่ะ จะได้ dot มาคะมาแปะ monster 30 วิ ซึ่งท่านี้นะคะ มันจะให้เอฟเฟกต์คาเดียคืนด้วยนะ แต่ได้แค่รอบแรกที่แปะ dot เท่านั้น มันจะทำงานแบบพอ Eukrasia Dosis ปุ๊บ โอ้โห ได้เคสิตได้คาเดียกลับมาเลย 1 ที แต่แต่ละวิที่มัน dot มันนับไปอ่ะ มันจะไม่นับเป็นเอฟเฟกต์ของคาเดียแล้ว คือถ้านับด้วยมันก็โกงเกินนะ แล้วก็เมื่อกี้มีพูดถึงชื่อท่า Eukrasia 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 อยู่นั่นใช่ไหม ก็ให้จำไว้ว่ามันมีท่าชื่อนี้อยู่ เดี๋ยวมาอธิบายต่อ อันนี้สำคัญมาก จำไว้นะคะ สรุปตอนนี้มีติด 2 เรื่องแล้วนะ มีเรื่องเพชรม่วงกับเรื่องยูเคเซีย โอเค มาฟังเรื่องต่อไป หัวข้อต่อมานะคะ เราจะมาทำความเข้าใจ Addersgall Gauge ของอาชีพ Sage นะคะ ไม่รู้มันออกเสียงว่าอะไร มันน่าจะออกเสียงว่า Addersgall นะ เดา เอาเป็นว่า gauge ของอาชีพนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ส่วนหลักที่ต้องทำความเข้าใจ อย่างแรกคือส่วนของเพชรเม็ดกลมสีฟ้าด้านบน แล้วก็อันที่ 2 ก็คือเพชรเม็ดม่วงสีม่วงๆด้านล่างนะคะ ก็นั่นแหละ โอเค เพชรฟ้านะคะ คิดง่ายๆ คือมันคือราคาค่ากด skill heal มีสูงสุดได้แค่ 3 เม็ด เนื่องจาก skill heal 4 อันของอาชีพนี้จะต้องจ่ายด้วยเพชรฟ้า 1 เม็ดต่อการกด skill 1 ครั้ง ทันทีที่มีการใช้งานเพชร 1 เม็ดนะคะ เกจจะ run บนบาร์แบบตัวอย่าง แล้วเติมเพชรคืนให้เราเมื่อเกจเต็ม แต่เพชรฟ้าเนี่ย อย่างที่บอกไปนะคะ มีแค่ 4 skill ที่ใช้ราคาเม็ดฟ้า skill อื่นๆ ไม่ใช้ โอเคนะ และอีกอย่างก็คือไอเพชรฟ้าที่เราจ่ายไปเนี่ย เราไม่ได้จ่ายออกไปเปล่าๆนะ เพราะว่าเขาคืน MP กลับมาให้เราด้วยทันทีที่เราใช้เม็ดฟ้าออกไป มันจะคืนกลับมาให้เรา 700 หน่วย MP cap คือ 10,000 เนาะ ก็ถ้าเกิดเม็ดฟ้ามันเต็มแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็จ่ายทิ้งไปเพื่อเอา MP กลับมา เพราะยังไงเราก็ต้องเอา MP มายิงโดซิตเนาะเพื่อเอาเอฟเฟกจากคาเดีย มันเป็น cycle แบบเนี้ยก็คือจ่ายเม็ดฟ้าเอาไปยิงโดซิตแล้วก็เอาเอฟเฟกจากคาเดีย วนไปเรื่อยๆ เราถึงถูกเรียกว่าเป็นโดซิต mage ไงล่ะทุกคน ส่วนเพชรม่วงนะคะ คือเพชรที่ได้ เอาไปใช้จ่ายเป็นราคาให้กับ skill ที่ชื่อ Toxicon เท่านั้นอ๋อขอโทษที่พูดไม่รู้เรื่อง โอเค เพชรม่วงเอาไว้จ่ายเป็นราคาให้ skill ชื่อ Toxicon ใช่ ถูกแล้ว มีแค่ 3 เม็ดสูงสุดเช่นกันนะคะ เพชรม่วงนี้นะคะ เราจะได้มาก็ต่อเมื่อเกราะจาก skill ยูเครเซียแตกเท่านั้น ชื่อยูเคเซียกลับมาอีกแล้วนะ จำไว้ จำไว้ เดี๋ยวมาอธิบายต่อ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ขอวนกลับไปเรื่อง Toxicon ที่ติดไว้เมื่อกี้ ก็คือจากที่บอกไว้ว่า Toxicon เนี่ยเป็น skill instant แบบโจมตีหมู่เนาะ อย่างที่บอกไปข้างบนก็คือ จะใช้งานไม่ได้ถ้าไม่มีเพชรม่วง ดังนั้นเนี่ยให้เก็บเพชรม่วงไว้ใช้ถ้า Toxicon โจมตีแค่ตอนที่ต้องเดินไปเดินมาในสนามก็พอนะคะ ถ้าไม่ต้องเดินไปเดินมาเนี่ยก็ยิงโดสิตไปอ่ะ จบแล้วเรื่องเพชรม่วงมีแค่นี้ เอาล่ะทุกคนหลังจากที่ชีวัตตัดแก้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 อัดไมค์อัดไมค์อัดไมค์มาหลายรอบมากๆแล้วสำหรับ การอธิบาย skill ของอาชีพ Sage นะคะ ก็รอบนี้คิดว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละหวังว่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะ ก็คือ เรื่องของ skill ที่ชีวัตค้างมาตั้งแต่ตอนนู้น แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่อง skill ที่ค้างมาเนี่ยต้องมารู้จัก2 skill heal ที่ใช้ MP ของอาชีพ Sage ก่อน คืออาชีพ Sage เนี่ยมันจะมี skill heal ที่ใช้ MP อยู่แค่2 skill ก็คือ skill ที่ชื่อว่า Diagnosis กับ Prognosis Diagnosis นะคะคือ skill เป้าหมายเดียว Prognosis เป็น skill เป้าหมายหมู่ ตอนเนี้ยเวลาเรา heal ใช่ไหมคือ Sage รู้อยู่แล้วว่า Sage มันไม่ได้เป็นอาชีพที่มีไว้เพื่อ heal ถูกปะมันเป็นอาชีพที่มีไว้หลักๆ เพื่อโอเคมันเป็น healer แหละ แต่มันหลักๆ คือมันให้แปะเกราะไง เพราะงั้นเนี่ยมันมีวิธีการเปลี่ยน heal ของเราให้กลายเป็นเกราะ ด้วยการกดท่าที่ชื่อว่า Eucrasia Eucrasia นะคะ คือท่าที่เรา ค้างไว้แล้วใช่ไหมคือก่อนหน้านี้ชีวัตเอะก็พูดยูเคเซีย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 แต่ว่าไม่ได้อธิบายสักทีใช่ไหมตอนนี้จะอธิบายแล้วว่ายูเคเซียทำงานไง ยูเคเซียนะคะท่านี้หน้าตาแบบนี้กลางมือแบบนี้ ยูเคเซียนะคะทันทีที่เรากดนะคะ เกจของเรามันจะมีอันนึงที่เปลี่ยนเปล่งแสงออกมาคืออันนี้อ่ะแสดงว่า stat ยูเคเซียของเรากำลังทำงาน ตอนนี้พอเรากดยูเคเซียเนี่ยจะมีท่าทั้งหมด 3 ท่าที่มันเปล่งแสงขึ้นมา คือท่า Diagnosis กับ Prognosis กับอันสุดท้ายคือท่า Dosis ซึ่งจะไม่พูดแล้วคือพูดไปแล้วเนาะโอเค Diagnosis Prognosis อย่างที่บอกเป็นเป้าหมายเดียวกับเป้าหมายหมู่เนาะ ก็ตรงตัวเลย Eucrasia Diagnosis แปะเกราะเป้าหมายเดียว Eucrasia Prognosis แปะเกราะเป้าหมายหมู่ ง่ายไหม easy ตอนนี้ถามว่าท่าอีกท่าหนึ่งที่มันมาเข้ามาเกี่ยวข้องกับไอ้ท่า Eucrasia ด้วยเนี่ยคือท่าไหน ท่าที่ว่าก็คือท่าที่ว่า Pepsis หรือที่เขาเรียกว่า Pepsi ไอ้ท่า Pepsi นะคะคือท่าที่จะเปลี่ยนสภาพเกราะที่ได้จาก Eucrasia Diagnosis กับ Eucrasia Prognosis เนี่ยให้กลายเป็น HP ก็คือสมมุติว่าเราแปะ Eucrasia Diagnosis ได้เกราะมา 400 หน่วย พอกด Pepsis ปุ๊บ ไอ้400 หน่วยนั้นอะมันถูกแปลงออกมาให้กลายเป็น HP กับเราแทน เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉิน Pepsis ไม่ค่อยได้กดอะนานทีจะได้กดทีกรณีฉุกเฉินจริงๆที่แบบว่าไม่มีเหลืออะไรแล้วกดแล้วกันก็กดไปนะคะ อันนี้คือส่วนของ Eucrasia จบแล้ว Eucrasia มีเท่านี้ คิดว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วว่าการแปะเกราะให้กับอาชีพ Sage แปะอย่างไร Eucrasia ตามด้วยเกราะของท่านนะคะ ต่อมานะคะ skill heal ส่วนต่อมาที่เราจะไปทำความเข้าใจกันก็คือ skill heal ที่ใช้ค่าใช้จ่ายเป็น เพชรเม็ดสีฟ้านั่นเอง เพชรนี้ได้พูดไปแล้วเนาะมันคือเพชรที่สามารถใช้กับ skill heal ทั้งหมด4 skill ของอาชีพ Sage นะ4 skill ที่ว่าก็คือ4 skill ตรงนี้ที่เอาขึ้นมาโชว์ให้ดูให้เห็นจะๆแบบอันใหญ่ๆเลย แถวล่างคือเป้าหมายเดี่ยว แถวบนคือเป้าหมายหมู่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ โดโคเล่ไอโซโคเล่โทรโคเล่ เคราโคเล่ มีเหตุผลที่ว่าทำไมมันถูกวางแบบนี้ มันถึงถูกวางแบบนี้ โอเค โดโคเล่นะคะ สามารถ ใช้เพื่อที่จะจ่าย1เม็ดฟ้าเพื่อแลกกลับมาเป็น HP เติมเลือดได้อย่างเดียว สามารถเติมเลือดได้อย่างเดียว ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ ไม่ใช่เกราะ คือเติมเลือด เป็นเติมเลือด แต่ข้อดีของโดโคเล่คือทันทีที่ใช้ใช่ไหม ไม่มี cooldown สามารถใช้ต่อได้เรื่อยๆ เช่น ชีวะจะ top เลือดตัวเองสัก หลายๆอันอะหลายๆหน่วยอยู่เหมือนกัน ก็กดโดโคเล่ ปึ้ง แล้วก็กดอีกรอบ ปึ้ง อย่างนี้ อ่ะ อันนี้คือการเติมเลือดครั้งละแบบ 12,000 13,000 14,000 15,000 แล้วแต่ความสวยงาม เห็นไหมว่ามันไม่มี cooldown คือมันกดใช้ได้เรื่อยๆ เพื่อที่จะทำให้ไอสีฟ้าเนี่ย ไอเม็ดเพชรเม็ดฟ้าของเราอะมันไม่ cap 3 stack ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปก่อนหน้านู้นว่า ถ้าเราใช้เพชรเม็ดฟ้าใช่ไหมคะ เท่ากับว่าอาชีพของเราอะมันจะได้ MP กลับมา 700 หน่วย ทุกครั้งที่ใช้เม็ดสีฟ้า ไม่ว่าจะเป็น skill อะไรก็ตามใน 4 skill นี้ ได้กลับมา 700 เท่ากับ 700 นั้นเอาไปใช้ยิงโดซิตได้ใช่ไหม และไอโดซิตของเราอ่ะก็จะส่งผลเป็น HP ให้กับคนที่เราคาเดียด้วยถูกไหม นั่นแหละคือที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงถูกเรียกว่าเป็นโดซิสเมท เราต้องคอยเติม MP ให้ตัวเองให้กลับไปยิงต่อได้ค่ะ ตามนั้นค่ะ ตอนนี้โดโคเล่ กับไอโซโคเล่ทำไมถึงถูกวางไว้ระนาบเดียวกันในคอลัมน์เดียวกัน เป็นเพราะว่า2ท่านี้ทำงาน คล้ายกันมาก แค่เป็นเป้าหมายเดียวกับเป้าหมายหมู่ โดโคเล่พอถูกใช้นะคะ จะเติม HP ใช่ไหมให้กับเป้าหมายเดี่ยวของเราถูกปะ ไม่มี cooldown ใช่ไหม ในขณะที่ไอโซโคเล่เนี่ยเติมเลือดเหมือนกัน คือเติมเลือดได้อย่างเดียวเหมือนโทโคเล่เลย ให้กับเป้าหมายหมู่ แต่ข้อแตกต่างเดียวที่ไอโซโคเล่กับโดโคเล่มีที่แตกต่างกันก็คือไอโซโคเล่พอกดแล้วเนี่ยมันอยู่ใน cooldown 30 วิ แต่ อย่างที่บอกนะคะว่าปกติแล้วอาชีพเรามันไม่ใช่อาชีพเติมเลือด ก็ไม่ค่อยได้กดหรอกไอโซโคเล่นะนานๆทีจะได้กดที ถ้าเล่น content ที่สูงๆนะ แต่ว่าถ้าเล่น content ที่แบบลงดันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนเจ็บก็กดกดไปนะไอโซโคเล่นะกด <laughs> กดเติมเลือดด้วย โอเค กดให้ดู cooldown 30 วินะ โอเค ต่อมานะคะ เราจะมาทำเข้าใจอีก 2 skill ที่เหลือ ก็คือ โทโคเล่กับเคลาโคเล่ มีเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมมันถูกวางอยู่ทางเดียวกัน เป็นเพราะว่าโทโคเล่นะคะ เป็นการเติมเลือด และแปะ mitigate โทโคเล่เติมเลือด1ที ปึ้ง Cure Potency 700 คือเติมทีเดียวนะ เติมปุ๊บ จากนั้นก็เติม mitigate ด้วย mitigate คือการลด damage ที่ได้รับถูกปะ10%เท่ากับถ้ามอนตีเรา 100 เราจะรับ damage แค่ 90 อ่ะ อันนี้คือความสามารถของโทโคเล่ ข้อเสียเดียวของโทโคเล่คือ cooldown ค่อนข้างนาน คือ 45 วินาที อ่ะ แล้วทำไมมันถึง ถูกอยู่แถวเดียวกับเคลาโคเล่ถูกปะอย่างที่บอกไปมันมีความเหมือนกันอยู่ ก็คือเคลาโคเล่นะคะ สามารถ แปะ mitigate ได้ คือลด damage 10%เหมือนโทโคเล่เลย แต่ อีกอันนึงที่ได้มาคือ heal แต่ไม่ใช่ heal หนึ่งนัดทีเดียวแบบโทโคเล่ heal ของเคลาโคเล่คือสภาพ regen ค่ะ regen ของเคลาโคเล่กับ mitigate 10%ของเคลาโคเล่อยู่นานเท่ากันคือ 15 วินาที ในขณะที่โทโคเล่นะ ให้แค่ mitigate 15 วินาที ให้ heal ทีเดียวจบไม่มี regen ให้ โอเคนะ อันนี้คือความเหมือนและความแตกต่างของโทโคเล่กับเคลาโคเล่มันคือมันมีความ similar กันนะเป็นแบบ subset อยู่ด้วยกันเหมือนกัน ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมชีวัตถึงวาง skill ให้เป็นแบบนี้ คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจได้มากขึ้นสำหรับการวาง skill แบบนี้นะ โอเค ต่อมานะคะ อีกท่าหนึ่งที่มันเข้ามาเกี่ยวกับการใช้เม็ดฟ้าพวกนี้คือ ถ้าเกิดเราใช้เม็ดฟ้าไป เรื่อยๆ จนหมดกรุแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย สีท่านี้มันจะใช้ไม่ได้ถูกไหมพอมันไม่เหลือเม็ดฟ้าให้แล้ว ไอ้ท่าที่เราสามารถเติมเม็ดฟ้าได้ทันทีทันใดแบบฉับไว ทันแบบฉับไวมากๆอ่ะ ก็คือท่าที่ชื่อว่า ริโซมาตา เดี๋ยวก่อนนะ ใช้ทิ้งก่อน ใช้ทิ้งก่อนหนึ่งอันให้เห็นสภาพแบบชัดๆ กดริโซมาต้าหนึ่งครั้งนะคะ จะคืนเม็ดฟ้าให้เราทันที 1 เม็ด แล้วก็เอาไปใช้อีท่าสีท่านี้ได้เลย อย่างที่บอกไปสีท่านี้เป็น instant ก็เรื่อยๆแหละค่ะ เรื่อยๆ แต่ว่าริโซมาต้ามัน cooldown 90 วินะ ก็ถ้าจะใช้ก็ใช้ยามฉุกเฉินละกัน ชีวัตปกติชีวัตใช้ตอนฉุกเฉินอะ ลำดับต่อมานะคะ คือท่าที่ไม่เกี่ยวข้องไม่สัมพันธ์กับท่าอื่นๆนะ ก็ขอแยกออกมาเป็นท่านี้ท่าเดียวเลย คือท่าที่ชื่อว่า Holos นะคะ ท่า Holos เนี่ยเป็นท่าที่มี cooldown ทั้งหมด 120 วินาที คือถือว่า cooldown ค่อนข้างนาน สาเหตุที่มันค่อนข้าง cooldown นานคือกว่าจะใช้ได้เนี่ย มันต้องใช้เวลา cooldown นานเป็นเพราะว่าความ 3 in 1 ของมันค่ะ คือทันทีเราแปะ Holos นะ มันจะเป็นเอฟเฟกให้กับ AOE คือให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้ระยะ 30 ยาม 30 ลาลาเฟลรอบตัวเรา มัน 3 in 1 ตรงที่มันเติมเลือด เติม mitigate 10% แล้วก็เติมเกราะด้วย เพราะงั้นเนี่ยมันเลย cooldown นานอย่างที่เห็น มันก็เลยชีวะก็เลยขอแยก skill นี้ออกมา ให้เห็นเลยจะๆว่าแบบมันมี skill นี้อยู่นะ ก็ให้ make use ด้วย แต่ด้วยความที่อาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่ถ้า mitigate ท่า heal ของมันอะส่วนใหญ่มันจะเป็นร้อยละ 90%เลยอะเป็นท่าแบบ instant หมดเลย ไม่ใช่ท่าที่ต้องยืนได้ เพราะงั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยทีเดียว ก็ยังไงก็ลองวน skill กันดูนะคะ ค่อยๆจ่าย ค่อยๆวนดู ส่วนต่อมานะคะก็คือท่าที่ชื่อว่าไฮมาแล้วก็แพนไฮมาค่ะ ก็น่าจะเดาออกเนาะไฮมาอยู่ล่าง แล้วก็ชื่อสั้นๆด้วยเป้าหมายเดียว แพนไฮมาแพนไงใหญ่อยู่ข้างบนด้วยเป็นเป้าหมายหมู่ค่ะ ก็สองท่านี้นะคะทำงานเหมือนกันเลย ก็คือเป็นการใส่ barrier absorb damage ที่ได้รับเนี่ย5 stack เป็นระยะเวลาทั้งหมด 15 วินาที แล้วพอมัน absorb จนหมดแล้วเนี่ย มันจะคืนกลับมาเป็นเลือดจากที่มัน absorb ไอ damage ที่ได้รับมา ก็โกงค่ะ โกงมาก ก็ make use of it ถ้าแบบมันมีท่าที่แบบลงดันหรือว่าลง extreme หรือลง content savage อะไรเงี้ยแล้วเห็นว่ามันมีใครที่มันโดนอะไรแบบหนักๆแบบโดนเคยเห็นไหมใน dungeon หรืออะไรเงี้ยที่แบบอยู่ดีพอสมันบอสมันทุบพื้นแบบปัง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 หรือว่าอยู่ดีบอสหันไปกัดแท้งแบบงำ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 อย่างเงี้ย ก็แปะไฮมาแปะแพนไฮมาให้ทีมไปก็รอดละค่ะ จบจริง ส่วนต่อมาที่เกือบจะจบแล้วของคลิปนี้นะคะ คือ skill buff heal สำหรับอาชีพ Sage ค่ะ ก็มันจะมีทั้งหมด3ท่าหลักๆ ที่จะช่วย buff heal ให้กับอาชีพ Sage อันนี้แบบพูดถึงนะ ก็คือไฟซิตนะคะโซเอแล้วก็เครซิสไฟซิต2นะคะ ไฟซิตเนี่ยทันทีที่กดนะคะ จะทำให้เราได้รับ buff ในการ heal แรงขึ้น หรือใส่เกราะแรงขึ้น 10%เป็นเวลาทั้งหมด 10 วินาที พร้อมกับทันทีที่กด skill ไฟซิต2เนี่ย จะทำให้ทั้งทีม คนที่อยู่แบบในระยะ 30 ลาลาเฟล จะได้รับstat ไม่ใช่ stat status regen ด้วย เป็นเวลาทั้งหมด 15 วินาที ข้อนี้ก็คือถือว่าดีมากสำหรับไฟซิตนะคะ ภายใน 10 วินาทีสามารถกด skill ได้เยอะมากนะ กดได้ตั้ง 3-4 skill เนี่ย3 skill พูดผิด น่าจะได้สัก 3 skill ท่าต่อมานะคะ คือท่าที่ชื่อว่าโซเอ โซเอนะคะ เป็นการทำให้ ท่า heal หรือท่าเกาะอันถัดไปของเราอ่ะมัน แรงขึ้นอีก 50% ก็คือถ้าสมมุติว่าปกติ heal ได้ 10,000 ใช่ปะ พอกดโซเออ่ะแล้วตามด้วยไอ้ท่าที่มัน heal ได้ 10,000 อ่ะมันจะเปลี่ยนจากท่าที่ heal ได้ 10,000 อ่ะเป็น 15,000 ก็ตามตรงตัวเลยคือ 50% ทั้ง heal ทั้งเกาะนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะคือเครซิต เครซิตนะคะไม่เหมือนโซเอ เครซิตเนี่ยจะทำให้เป้าหมายที่เราเลือกที่จะแปะท่าเครซิตใส่เนี่ย ได้รับ การ heal หรือการใส่เกราะ เพิ่มขึ้นอีก 20% เป็นเวลาทั้งหมด 10 วินาที กรณีที่แท้งโดน Tank Buster ก็สามารถแปะท่าเนี้ยช่วยได้ หรือสมาชิกในทีมคนไหนกำลังจะไปรับ damage แบบยิ่งใหญ่อลังการเวอร์วังเนี่ยก็สามารถแปะท่านี้ช่วยให้เราแปะเกราะให้เขาหนาขึ้น แล้วก็ช่วยให้เรา เติมเลือดให้เขาได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน ก็ให้จำไว้นะคะ ส่วนอีกท่าหนึ่งเนี่ยก็พูดไปแล้วก็คือท่าที่ชื่อว่าโซเทเรียก็ไม่พูดแล้วเนาะ อันนี้ก็ถือเป็นการ buff พลัง heal ของเราเหมือนกัน ก็อยู่ในส่วนของคาเดียก็ขอไม่พูดแล้วละกันนะ ท่าต่อมาที่ควรต้องรู้สำหรับอาชีพ Sage นะคะก็คือท่าชุบ ท่าชุบเรียกว่า เอเกโร เอเกโร จงตื่นขึ้นมาจากความตุยนะคะ อันนี้ก็ท่าชุบเนาะ MP คอ 2004 เท่ากันหมดทุกอาชีพ healer นะ อ่ะ ท่าอีกท่าหนึ่งที่น่ารู้สำหรับอาชีพ Sage นะคะ คือท่า หนีตายค่ะอิคารัส ท่าหนีตายอิคารัสนะคะ คือท่าที่ทำให้สามารถกระโดดไปหาเพื่อนร่วมทีมได้แต่เราต้องเลือกเป้าหมายก่อนนะ อย่างเช่น น้องจินตลาคนนี้ พอเรากดอิคารัสนะคะ เราจะพุ่งเข้าหาน้อง อ้าวลืมไปว่าน้องไม่อยู่ในปาร์ตี้ อ่ะ ขอโทษ เอาใหม่ แก้ตัวใหม่ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ดูใหม่นะ อ่ะ เราจะกดอิคารัสท่าหนีตายไปหาน้อง แอชเฟียนะคะ ปิ้วปิ้วอันนี้คือท่าหนีตายนะคะ กรณีที่มัน หลบ mechanic ไม่ทัน หาทางไปไม่เจอ แล้วมั่นใจแน่ๆว่าแทงคนนั้นแหละ รอดแน่นอน ก็โดดหาแทงเลยค่ะ แต่อย่าโดดเข้าไปตอนที่มัน tank buster นะ ไม่งั้นตุยหมด เอาละค่ะคุณผู้ชมทุกคนทั้งหมดที่พูดไปนะคะ ก็น่าจะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่ชีวะอยากจะนำเสนอในคลิปอันนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมว่าคลิปอันนี้นะคะ เป็นแค่ไกด์พื้นฐานนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับอาชีพ Sage ว่างั้นดีกว่า อันนี้เรายังไม่ได้ลงลึกไปถึงขั้นแบบลึกซึ้งกับอาชีพนี้ลงรายละเอียดมากมาย อันนี้เป็นแค่พื้นฐานให้ผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยได้เข้าใจว่าแบบ อาชีพนี้ skill มันทำงานยังไงบ้าง แล้วถ้าเกิดลงดันไปเนี่ยก็แต่ละคนก็ไป apply การใช้งานในรูปแบบของตัวเองนะคะ ก็ไม่ปิดกั้นนะว่าใครจะเอาไปใช้งานแบบไหนหรือยังไง มันไม่มีอะไรผิดหรือไม่มีอะไรถูกไปทั้งหมดก็ยังไงก็ขอให้ enjoy กับคอนเทนต์ในเกมนะคะ แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้จะมี Sage หน้าใหม่ๆเกิดขึ้นใน Tonberry Thailand นะคะ ก็ ธนบุรีก็คนไทยก็เยอะแหละก็ธนบุรีไทยแลนด์แล้วกันเนาะอ่ะยังไงก็ขอบคุณมากแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะคะวันนี้ชีวัตนี่เต็มที่มากก็คือไปสอบตอนเช้าแล้วก็กลับมาลง raid แล้วก็กลับมาตัดคลิป Sage เนี่ย ตัดจนเสียงแหบเสียงแห้งเจ็บคอไปหมดแล้วเพราะว่ามัวแต่พูดคือชีวัตไหลคือเอาจริงด้วยคำที่อาจจะเพราะว่าแบบไม่ได้ตัดคลิปนานใช่ป่ะพอกลับมาทำอ่ะชีวัตก็แบบ take หลาย take มากเลยคืออัดเองแล้วก็แบบมันไม่ได้มันฟังไม่รู้เรื่องว่ะอัดใหม่ <laughs> แต่ไม่ท้อแท้นะคือเราก็ยังรักคนดูเหมือนเดิมทุกคนอย่าคิดว่าเราแบบเอ้ยเหนื่อยจังเลยแล้วเราบ่นอะไรคือเราบ่นนิดเดียวเราไม่ได้อะไรเราก็ทำต่ออยู่ดียังไงก็ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วก็มารายงานผลกันด้วยนะว่าที่ฟังกันไปทั้งหมดเนี่ยฟังรู้เรื่องไหม <laughs> หวังว่ามันจะช่วยได้นะคือชิวัตเห็นหลายคนแบบว่ามาบอกว่าเนี่ยเล่นแอตโทเป็นเพราะคุณชิวัตเนี่ยแบบโหที่ชิวัตดีใจมากเลยชิวัตก็เลยหวังว่าคลิป Sage นี้จะช่วยให้ผู้เล่น Sage เล่น Sage กันเป็นเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ยังไงก็ไว้เจอกันในโลกเอเชียวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายจ้า